ขั้นตอนการฟ้องหย่าฝ่ายเดียว 1. ตรวจสอบเหตุแห่งการหย่า ตรวจสอบว่ามีเหตุหย่าตามมาตรา 1516 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์หรือไม่ เช่น คู่สมรสทอดทิ้งกันเกิน 1 ปี แยกกันอยู่โดยสมัครใจเกิน 3 ปี คู่สมรสมีชู้ หรือเลี้ยงดูผู้อื่นเสมือนภรรยาหรือสามี การประพฤติชั่วร้าย วิกลจริต โรคติดต่อร้ายแรงต่างๆ 2. ปรึกษาทนายความ ให้ทนายช่วยประเมินเหตุผลทางกฎหมาย รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ยื่นฟ้องหย่าต่อศาลเยาวชนและครอบครัว 3. เตรียมเอกสารที่จำเป็น ทะเบียนสมรส สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หลักฐานเหตุหย่า เช่น ข้อความแชท รูปถ่าย ต่างๆ 4. เข้าสู่กระบวนการศาล ศาลจะส่งหมายเรียกและนัดพิจารณาคดี หากคู่สมรสอีกฝ่ายไม่มาศาล หรือไม่ยื่นคำให้การ ศาลจะพิจารณาคดีฝ่ายเดียว หากศาลเห็นว่ามีเหตุหย่าตามกฎหมาย ศาลจะมีคำพิพากษาให้หย่าขาด 5. ดำเนินการหลังศาลพิพากษา เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว ให้นำคำพิพากษาไปจดทะเบียนหย่าที่สำนักงานเขต หรือที่ว่าการอำเภอ มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ